คันว่าคม2 5ง7วันที่19เ้าข้าพเจ้านายสุชาติลิมจานน์ขอถวายเจียนสวดสัตยายพระสวดพระประดิษ์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาได้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในกยาลเพื่อชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องไม่เถิด สัตตมาัจาก,กวาเวสุอัตตลาคัดฉันตุเทวตาสัทธมามุนิลาฉันสะสุนันตุสักขะมุขะถังสักเค迦เมจะลุปเปสิริขะตะเนจะตตะลิเควิมาเนทีปะรัตเถจะคาเมตะลุวนันะขะหเนเคหวัตถุมหิตเคเตปุมมาจายันตุเทวชะลาะธารวิสมมายักขัน ขันทัพะนาคาทันทันตาสาันติเกยังมุนิวาระจาน, e นางสาทาโอเมสุนันตุธรรมมสวัณฑาโลอายามหะทันตาธรรมมสวัณฑาโลอายามหะทันตาธรรมมสวัณฑาโลอายามหะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธ <sometimes S 1> ัสสะ พุทธังสารนังคัจฉามิทำมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยมปิทำมังสารนังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยมปิทำมังสารนังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ นัตติเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหงตุสัพพทานัตติเมสารนังอันยังธรรมูเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหงตุสัพพทานัตติเมสารนังอันยังสังโกเมสารนังวังเอเตนะสัจจะวเชนะโสทิเมหงตุสัพพทา เอวันเมสุตังเอกลางสมยังพระควาสักเกสุวิหาราติกับปิละวัตถุสมิงมหาวเนม,มหหกตาพิกุสังคเคะสัตทิงปัญจมมตเตหิพิขุสัตเตหิสัพเเหวะอัลาเตหิทัศส,สิจะโลกธาตาูหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาหุนติพระควันตังทัศนายะพิขุสังคจจะอตะโขจตุนังพุทธสาคิกานังเทวนังเอตตะทะหูน อยังโคพระควาสังเกสุวิหาราติกาปิและวัตถุสมิงมหาวเีมะตะหานพิขุสังเชนะสัตทิงบรญจมะมเตหิพิขุส,ตสัตเตหิสเพเหววะอารันฐันเตหิทัศหิจะโลกธาตูหิทเทวตาเยปุยเยะสันนิปติตาหุนติพะควันตังทัศนายพิขุสังคัจะยนันูณะมะยมปิเยะพะควาเตนุปะสังกามียามะ อุปสังคมิตาวาภะควัตโตสันติเกปจเจกะคาถาพาเสยามาติอะทะโคตาเทวตาเสยถาปินะมะพละวาปุลิโสสัมมาชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิชัยยะเอวะเมวพุทธสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราติหิตาภะควัตโตปุระโตปะตุระ,ะ,ะหังสุ อัทโขตาเทวตาพะกวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังติตาโขเอกาเทวตาพะกวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาติมหาสัมมมะมายโยปะวะนะสบิงเทวกายาสมาคตาอาขาตมหายิมังทัมมะสัมยังทักขิตาเยวะอาภาละชิตาสังคติ อะทะโขอัปปราทเทวตาปะคะวโตสันติเกอีมัาางคะาถังอภาสิตัณฑะพิคโวสัมมาถังหังสุจิตตังอันตะโนชุป,ปุชุกะกะมังกะสุสาระถีวะเนตะนิขะเนตะวาอินทะลิยานิลักขันติปฏิปตาติอะทะโขอัปปราทเทว,วตาปะคะวโตสันติเกอีมัาางคะถังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาวะปะลีขังอินทะคีลังโอ นะจะมะเนชะเตจะลันติสุทาวิมะลาจะกุมะตาสุพันตาสูสุนาคาติอัทโกอัปปาราเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังอภาสิเยเกยจิพุทธังสาะนังขตา,สาเสอไนนะเตคะมิสันติไอาปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายาปาริปุเลสันติติ อาโคพระกวาพิโคอมันเตสิเยปุยเยนะพิกเวทะสสุโลกธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหหนติต,ตถาคตังทัศนายะพิขุสังคจะเยปิเตพิกเวอะเฮสุงอติมันทานังอะรหัตโตสัมมาสัพพุทาเตสัมปิพระวันตานางเอตตะปมาเยวเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุงเสยะถาปิไมหังเอตตะ